ตีนไม่ได้ให้หมอเออใส่เกลือ
ถ้าเขาจึงเรียนเขาก็นั่ง
นั่นนั่นนั่นบ่ได้มีน้ำบ่
นั่น
วัดจันทร์เอามาแล้วอีเนาะ
บ่
สบายดีพี่น้อง
วันจันทร์หนูอ่ะ
เตรียมสิเมื่อแล้ว
วันที่10มา
อันเนี้ยกบกูนะเออไปจ้ะ
โอ๊ยไปหน่อย
มาลงเฮ
อ่ะสวัสดีป้าลูกนะแม่สิเมื่อแหละ ไป
ได้ใส่ซ่า
เมื่อเยี่ยมบ้านก่อนจะสิมาใหม่ว่าสิเว้านะแม่
เมื่อเยี่ยมหรือเมื่อเลยนี่ฮะ
แม่เลย
เมื่อเลย
จังมือมาเลยค่ะ
อัน
ลูกสาวจะเจอ
ที่โรงเรียน
พี่ตรงเย็นมือสิมายัง
จักมือยังมา
จักแล้วกันหมดจักคือ
เออบ่จัก
วันจันทร์เลยเนาะ
มาอยู่หรอ
บอถ้าตัวมากถ้าไปใช้มากว่าแต่จะมา
โอ้กระเจ๊เกตัวจะมาก็มาทุ่งเลย
ถ้าไปใช้มาก
มันจะไม่มาแต่ละเททีเมื่อเลย
วันจันทร์กันมาส่งตัวพี่โรงเรียนกับพาในห้องนี้
เมื่อยังมือ
แต่ไม่ยังเมื่อกันอยู่เลย
ก็จะมึงไปหาจี้
มันจะไป
จะไปดี
แม่มึงหนาจ้ะ
มามาเรียนเสียมึง
ไผเด้มาอุ้มกูจะว่าไปจักแน่มึงหนา
ลงเลยน้ำน้องมาครับ
เอามา
เอ้น้ำน้องดู
เอามาเรียนกัดที่เอามือวี
ห้องแม่
ของแม่เราหาเอาไหม
อายเขาฮะแม่ฮะเอาใหม่
ผมมีวีลืมมามา
ซื้อลงไปปากเซ่กับเมนพอตุ้ย
ใช่ชื่อไอลี่เลยชื่อ
เอ้ยเลย
ไม่เขาเองมัน
ผู้เคยขี่ผู้
เอาอ๋อแกมันสิขาด
ลีมาโมนมาช่วยกัน
ขาดเด้อ
แล้วสิจะสตาร์ทรถไปแล้วได้ค่ะ
น่ะ
ไอรี่ขึ้นรถแล้วได้ค่ะ
น่ะน่ะ
ไปได้ไหมพอรี่มันขึ้นรถแล้ว
ไปไม่ดี
อืม
ที่อยู่พี่
เก็บดาบเก็บดาบ
กับที่อยู่พี่ได้กับนี่ลำพอเลย
กันกับวายุกันกับมาลูกพอลี่
โคจะมาชงประเดงละมาละ
มากับมา
เอ้ยลี่อยู่พี่แหละอันเมื่อพอลี่มัน
ว้า
อืม
ไม่อยู่
กูจะเอาอันนางลี่แม่เป็นหมู่กู เออ มึงกับเมื่อนั้นพอลี่
เออน้อยเดิน
ไอ้ช่วยได้
ไปเลี้ยงแม่
ดีใจ
ช่วยได้อยู่นำนะ
บ่
เด้อเด้อเด้อ
ชิมอลี
ช่วยไปเอาน้องไป
ซุย น้ำมีซุย มาลีน้ำมีเดิน ไม่
ไปดูพริกแอบไม่เมื่อไงเออ
เออแหละ เดี๋ยวว่าเชื่อกันนะเออจะได้กระต่ายเชื่อ
บ่อิ่มบ่ กินข้าวนะกี่เอ้ย
ไปเลย
พอมันได้เห็นแล้วแหละ
เมื่อกันเด้อ
เด้อแม่พ่อ
โชคดีมีไส้ เออ
อีหยังก่อน
พูนเอิ้นบอกพอใจผู้ใดพอใจอยู่พู
พอใจเมื่อกันเด้อ
อุ้มยุ่ม
ไม่ยังเพิ่น
ของใกล้
เออ
เออไป
ไม่ใช่ได้สินอนรับอันน่ะ
เออ
ข่มตาเอา
สิบริให้ใช่น่ะ
น่ะได้เติบอยู่ดอก
เออ
ใช้สิขี่รถไฟฟ้ามานี่เอ้า
เออ
เออ
อืม
อ้าวมาคำบ้าน
มาเมื่อ
เมื่อได้
เออ
เมื่อวันจันทร์มาชมอีกแล้วนะ
ไปเมื่อ อยู่ดีมีแห้งเดินทางสะดวกสบาย
หันเด้นะแม่บ่อีขึ้นโหลดก่อนน่ะ
น้องกระเที่ยงแม่นะ ป้าแดงป้าแซง
อันนี้ก็แม่อีดาวผู้นี้ก็นะอุ้มลูกอยู่นี่อันนั้นก็เมียไอ้ขี้ย้ำอันนั้นก็ดี
คือโวกแต่อยู่ในแปลงแม่
แม่เอามันมาอีกกี่นะ
ต้มมากระทาน
เบิดกันอยู่บ่ฮะ
เด้อ
เก็บเอามาเดินเพิ่งไง
ดึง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 
สบายดีพี่น้อง
โอ้ยเดี๋ยวสิเมื่อมาทำท่า
เออ
ยุกิเอ้ย ยุกิบายบาย
อยากถึง เออ เมื่อป้าน้องแล้ว ไอ้นี่เมื่อเยี่ยมบ้านแล้ว
แม่ยังก่อกี่เดือนนี้บ่
วันจันทร์มา
เออ วันจันทร์มา
มาสิอุ้มนี่
อุ้มอุ้มแน่บึ้งขึ้น
อยากเห็นได้เดี๋ยวนี้อยากเบิ่งเนี่ย
วันจันทร์มา
ห่วย
เอาซับมาก่อกันเอา
เอามาปอง
อยากไปแล้วนะมันรถเฮาสิมาให้อยากขึ้นรถแล้วบัดนี้ สิมาให้เขาบ่หึสิมาให้อีบ่
น่ะมันก็ไปเลย ซ่อมนี่น่ะ
หาเด้น่ะ อยากเมื่ออาลีเด้หัน
บ้านมาชมอียังมาโดนอยู่โดน
เออ
อยากไปแล้วบัดนี้
ดึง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 โอ้ยอยากไปน้ำ
น้ำเลยเนาะ
อยากไปน้ำแล้ว
อยากเมื่อไรอีละบาดนี้ มันอยาก มันเห็นเมื่อกี้ขึ้นรถฮะเด้มันเลยอยากไปน้ำเขาเคยไปในรถกับอ้าย
ไปได้มันจะบ่หมดเดี๋ยวนะ
<laughs>
ชะมัด
ไปเมื่อ
มีรถมามีได้ยันอาจจะที่เขาเรียน
เด้อ อ๋อ อียังมายัง
เออ ก็ธรรมดาอยู่แล้วเนาะพี่น้อง ทำเว้าความรู้สึกตัวเองนี่ <laughs> โอ้ย อืม อืม อืมอืมอืม ให้ได้ลูกเขา บ่ใจเฮ็ดอัน บ่อนมุงได้กระติกให้แม่เต้เพราะมันเป็นยางเด้พี่น้องกาบนอกมันเด้นะขาวๆนะ ย้านมันดุ้ง มันแดดร้อนหลายย้าน แดดลวกมัน อดีตไม่สวยหรอกนะอีหนามาหน่อยมันก็มาอีบ่อยู่แล้วลูกปะเมื่อกันครับข้ามปะ เมื่อกันลูกปะ เมื่อกันลูกปะ มาข้ามปะ
มาได้มาได้อีล่ะ
พอมึงมาหยั่วซะก่อน เห็นแล้วมันบ่ได้ละ อย่าขึ้นเลย กินข้าวเบิดหลายเติบช่วงเช้าที่ยังบ่อิ่มค่อยลืมปั้นข้าวอยู่เทิง
มาปล่อยหัวเลยมาไปตองสบายดีพี่น้องมาขอไปตองเพิ่น
เอามาเฮ็ดหยัง
สิหยิบคันมาเบ่งอันนั้น
เดี๋ยวเอามามุกหยังมื้ออื่นวันชิ้นได้นี่เนาะ
อันนี้นะชิเอาหางมานี่สิมกกระปอมลงเพน
โอ้ไผคำไปเนี่ย
กระปอมยังพอโหมาแล้วหายแล้วมาเอามาตัวหนึ่งกระปอมกะ
ตัวสำได้น่ะ
ใหญ่เติบแล้วล่ะมกลงมาเพน
เออแล้วหันมกมาเพน
เราอยากกินมุก
เออ อันน่ะ เขามาขายเขียนหน่อยทง20,000บ่ได้หลายดอก คือสิแม่นประมาณถ้วยบักตูมนะ ชื่อบ่อยากอะไร
มันได้มันขีดหนึ่งก็20,000เลยหน้าตลาดมาถามเลยบอกบ่อยากคือว่าแหละ
เออ เออ คันอยากสิชวนเขาลงไปนะวังน้ำสางหั่นน่ะบ่มีติ
มีนะสุขอยไปมื้อน่ะคือมันสิออกตายเนี่ยสุขอยไปนะมื้อช่องเลยสิไปอีกมาเฮาอันนี้แหละ ไพ่ประผิดขาดนั่นเด้
เบิด เออ
มาบีบแล้วไพ่บ่พุงเลย
คอยว่ามันไปโฮมอยู่วังน้ำสางบ่ได้มันมีน้ำวังขอนแดงได้ลงอยู่บ่ วังขอนแดงเลยวัง
แล้วเมื่อแล้วเบาวีวีแหว่ง
เออ
มาและมาเปลี่ยนบ่ออกกวดมาเป็นหมองเป็นหมองหมอง
เฮ้ย อ่ะพี่น้องเอ้ยลาคลิปตรงนี้แหละ
นี่ก็สิออกได้จังได๋ มันกวดไปแล้วก็ไปอ่อนๆเด้กันน้ำเหี่ยมันไป
เออ โอ้
มันก็มานั่ง
บ่ได้กัน
ยังได้แต่มุ่งบ่ใจ
แม่น่ะมันบ่ได้ทักแขกตามจับแต่ของ
หยั่วมันอยู่แล้วไปต่อให้มันแล้วเติมๆก็คือสิบ่ยากดอกเนาะ
เครียดของ
บ่ยากเห็ดคอกแล้วล่ะก็มีแต่ตอกสังกะสีใส่ดอกนี่ก็สิบ่ยากบ่ได้ตอก ฮะ
ร้อยอยู่ครับ
เออหยั่วมันมาเอาโทรศัพท์ไปเบิ่งมันก็อยู่แล้วนี่
แล้วก็อยู่